สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเปรียบเทียบนะครับกับลำโพงนะครับ S 9000 นะครับตัวนี้นะครับแถมมาจาก vivo V23 5G นะครับแล้วก็ลำโพงตัวนี้นะครับกับ aiwa oracle นะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับก็เพราะตัวนี้ถ้าเกิดพุ่งตรงนะมันเทียบได้กับราคาประมาณนะครับลำโพงบลูทูธทั่วไปนะครับตัวละ 600-700 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการเสียงที่ดีขึ้นมาหน่อยเนี่ยเฮ้ยคุณก็ต้องเพิ่มเงินขึ้นมานะครับ aiwa oracle ตัวนี้ราคานะครับประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับก็ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวจะลองนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ตัวนี้ aiwa oracle เนี่ยสามารถนะครับนอกจากเพิ่ม volume ได้แล้วก็สามารถเพิ่มเบสได้ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะลองฟังเปรียบเทียบกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent for วงการแรป
ใครพบเข้ามาสักตั้ง now where you at
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent for วงการแรป
ใครพบเข้ามาสักตั้ง now where you at
Rapper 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 It's a rapper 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 rapper.
Yeah กลิ่นเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the three from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตายที่ the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราว่ากลิ่นกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม้มันลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไมใจกับรามที่มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจับปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลับทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออั
Run like a
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ครับเราก็จะมาลองนะครับกับตัวนี้ครับกับลำโพงนะครับ S 9000 นะครับที่แถมกับ vivo V23 5G ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับกับตัวนี้นะครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
นี่และที่สำคัญนะครับมีแสงด้วยนะจ๊ะ
The Bluetooth device is connected successfully.
นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังนะว่าเป็นยังไงกันบ้างครับเพลงเดิมนะครับ ตัวนี้ลำโพงหนึ่งดอกข้างบนนะครับแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาเป็นซับวูเฟอร์นะครับ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent for วงการแรป
ใครพบเข้ามาสักตั้ง now where you at
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกั
Represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at?
Yeah กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the three from the block. Let's take it back to the top. ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราว่ากลิ่นกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม่มาลาย
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนอีกเพลงนะครับ เป็นเพลงแบบสบายๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพราะเมื่อกี้เพลงเบสนี้เบสเยอะนะครับนี่เราลองเพลงแบบอะคูสติกแบบสบายๆนะ
แด่ คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิตฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้นดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมายฉันตาย ทั้งเป็น
อ่ะโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาลองนะครับกับตัวนะครับ aiwa Oracle นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับเพลงอะคูสติกแบบธรรมดานะครับ อันนี้เนี่ยปิดก่อนปึ๊บ ปึ๊บโอเค ไฟดับแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ปึ๊บ อ่ะ แป๊บหนึ่งจ้ะโอเค เชื่อมติดแล้ว aiwa Oracle เนี่ยเขาจะมี3ดอกนะครับ เป็นดอก tweeter 2ดอกแล้วก็ดอกเบส1ดอกนะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับ ราคาต่างกัน4เท่านะครับ2ตัวนี้
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้นดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมาย ฉันตาย ทั้งเป็น
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับกับความแตกต่างนะครับของทั้งสองตัวนี้นะครับ แต่ในเรื่องราคานะครับก็นะครับ ก็ ตัวเนี้ยไม่มีขายนะครับ ก็ตัวนี้ก็แหละจะต้องซื้อนะครับเป็นของแถมกับพวก vivo นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณภาพเสียงอ่ะมันก็เข้ากับตัวประมาณละ600นะครับ แต่ว่านี่ตัว 2,000 กว่าบาทนะครับ ราคาก็ต่างกัน 4 เท่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมองว่าเฮ้ยพี่อั้นเนี่ยเสียงแค่นี้พอแล้วนะครับ คุณก็ไม่จำเป็นต้องซื้อแบบรุ่นแพงๆตัวนี้นะครับ แต่ถ้าคุณมองว่าเฮ้ยไม่พอนะครับ คุณก็ต้องไปซื้อรุ่นแพงๆนะครับ ก็นี้นะครับก็เพื่อเป็นการสะดวกการตัดสินใจของคุณนะครับ เพราะว่าบางคนว่าเอ๊ะลำโพงแบบเอ๊ะตัวละหลักพันเนี่ยมันดีไหมเสียงแล้ว เอ้ราคา 2,000 กว่าบาทเนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับ เผื่อว่าใครแบบว่ากำลังคิดว่าเฮ้ยพี่อั้นของ 2,000 กว่าบาทเนี่ยคุณภาพเสียงจะประมาณไหนครับ ก็ประมาณ rate ประมาณนี้ครับกับของ 2,000 กว่าบาทนะครับถ้าเกิด 3,000 4,000 5,000 ก็จะ up level ขึ้นไปนะครับ ก็ นะครับ เพื่อว่าเป็นประโยชน์ในการช่วยตัดสินใจนะครับถ้าเกิดคำว่าเฮ้ยมองเสียงแค่ตัวนี้พอแล้วคุณก็สามารถใช้แค่ตัวนี้พอก็ได้นะครับผมโอเคครับด้วยจบการรีวิวคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ